สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะมาถ่ายให้ดูนะคะ กล้วยนะคะ กล้วยเรื่องของกล้วยกล้วยค่ะเพื่อนๆ กล้วยนะคะที่เราได้ลงคลิปไปนะคะ ตอนเวลาปอกเปลือกกล้วยนะคะ เราก็ไปตากแดดค่ะเพื่อนๆ ก็ได้ประมาณสักสี่ห้าแดดนะคะเพื่อนๆห้าแดดแล้วเนาะ แห้งแล้วนะคะ กล้วยที่เราตากก็แห้งแล้วนะคะ ทีนี้ พอ พอแห้งออกมาก็จะเห็นเม็ดค่ะเพื่อนๆกล้วยมีเม็ดนะคะเนี่ย กล้วยมีเม็ดดำๆเนี่ยมันก็จะรบกวนเรานะคะ เวลาเรา เรากินเนาะมันจะมีเม็ดดำๆนะคะ ตากแห้งแล้วมันจะมีเม็ดดำๆค่ะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะคะ แสดงว่าเกสรนะคะ เกสรกล้วยป่าเนาะ เกสรกล้วยป่ามาผสมพันธุ์ให้นะคะเนี่ยมันก็เลยเป็นเม็ดนะคะเพื่อนไม่ไม่ดีเลยนะคะ ไม่ดีเลย เพราะว่า เราเคี้ยวไปก็จะไปโดนเม็ดนะมันก็จะให้ทำให้เรารำคาญก็จะกินไม่อร่อยค่ะเพื่อนๆ เสียดายนะคะ เสียดายนะ แต่เราก็ไม่ทิ้งนะคะ เสียดาย ก็มาถ่ายให้ดูนะคะว่า ได้แล้วนะคะ แห้งแล้ว แต่ว่าถ้าถ้าใครมีน้ำผึ้งนะคะ มีน้ำผึ้งก็ ก็ชุบนะคะ เอาน้ำผึ้งนะคะ ไปชุบเนาะเอาเอากล้วยลงลงไปชุบน้ำผึ้งนะคะ พูดผิดเนาะเอากล้วยลงไปชุบน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ไปตากแดดนะคะ สีก็จะเหลืองสวยแล้วก็รสชาติออกมาก็จะหอมหวานของรสชาติน้ำผึ้งนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ การถนอมอาหารของเรานะคะ เดี๋ยวเราอย่างนี้นะคะ เราก็จะบรรจุลงกล่องค่ะเพื่อนๆ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เพื่อว่าได้กินหลายๆวันนะคะ นะคะ เราก็มาบรรจุกล่องเลยนะคะ เรียงไว้เนาะ เรียงไว้อย่างนี้นะคะ เรียงเรียงไว้ค่ะ เรียงใส่กล่องนะคะเพื่อนๆ เรียงใส่กล่อง แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเอามากินเนาะ เราไม่ได้กินหมดทีเดียวเนาะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ใครมีกล้วยก็สามารถทำได้เนาะ สามารถทำได้นะคะ ก็ไม่พิถีพิถันอะไรนะคะ เพราะว่าเรากินเองนะคะ เรียงยังไงก็ได้เนาะ หนึ่งกล่องนะคะ ถ้ามีน้ำผึ้งนะคะก็จะดีมากๆเพื่อนๆดีมากๆนะคะ แต่น้ำผึ้งเราไม่มีนะคะเราหาน้ำผึ้งแท้ยากนะคะ ถ้าเป็นน้ำผึ้งที่ที่เขาเลี้ยงซะมากกว่าเนาะก็มีวางขายนะคะในตลาดนัด แต่ว่าเราไม่กล้าซื้อนะคะเพราะว่ากลัวเขาผสมน้ำตาลนะคะเห็นอยู่นะคะเขาบอกว่าน้ำผึ้งแท้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าเราไม่เชื่อเนาะเราไม่เชื่อนะคะเขาบอกว่าขวดละร้อย ขายขวดละร้อยห้าสิบบาทนะคะแม่ค้าบอกอย่างนี้เนาะ เอาไหมคะถ้าเอาลดให้นะคะขวดละร้อยก็ได้นะคะแม่ค้าบอกนี่เราก็ยิ่งไม่เชื่อใหญ่เลยนะคะเพราะว่า ถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะขวดนึงก็ สามร้อยขึ้นไปนะคะสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนะคะถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้เดือนห้านะคะ เราก็ไม่กล้าซื้อมานะคะเพราะกลัวเขาผสมน้ำตาลอีกทีนึงค่ะ นี่นะคะก็เรียงเรียงไว้นะคะเรียงไว้จนกว่าจะหมดค่ะเพื่อนๆ เรียงไว้ใส่ตู้เย็นเวลาเรานึกอยากกินเนาะเราก็ หยิบมากินได้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะเพื่อนๆปิดฝาไว้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นเลยค่ะเพื่อนๆก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะ โดยที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นนะคะปิดกรึบแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนะคะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ